สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้ปอมสิพาทุกคนมาทำความสะอาดสวนเด้อค่ะมะเขือที่ปอมปลูกไว้ตอนนี้ก็คืองามแล้วจ้ะก็คืองามใบแห้งแล้วเขาก็เริ่มออกดอกแล้วเนาะปอมก็เลยสิมาเด็ดใบล้างเพิ่นออกเนาะแล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งว่าสวนระเบียงบ้านของปอมปีนี้ปอมปลูกอย่างแน่เนาะจริงๆแล้วนะปอมปลูกไปได้สักพักหนึ่งเด้อจ้ะแต่ว่าปอมบ่ได้ถ่ายคลิปลงบ่ได้ถ่ายคลิปลงมะเขือเทศมะพริกมากอย่างก็คืองามแล้วจ้ะกินหลายรอบแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะมาเบิ่งกันค่ะว่าปอมมีหยังแหน่แล้วเรามาเริ่มจากนี้เลยทุกคน ทุกคนเบิ่ง อันนี้คือดงผักแพรวของปอมคือปีที่แล้วปอมปลูกกระถางหนึ่งแม่นบ่จ๊ะ ก็คือปีนี้ปอมก็เลยปลูกใส่กระถางใหญ่งามแฮงทุกคนเบิ่ง ความงามนี้แบบว่าโอ้โห ผมบ่อยากจะพักเลย เริ่มจากตรงนี้เลยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นผักเอ่อ กะเพรานะจ๊ะเป็นกะเพราขาวที่ปอมเพาะจากเมล็ดนะจ๊ะแล้วก็เอามาขยายเอามาขยายเพิ่นเนาะปอมมาปลูกใส่กระถางใกล้กันกับผักแพรวเบิ้งเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะ ภูมิใจแฮงแล้วอันนี้ก็จะเป็น <laughs> เป็นต้นมะเขือต้นมะเขือที่มีหนึ่งดอก นี่เนี่ย หนึ่งดอก มะเขือจริงๆแล้วปอมเพาะมะเขือใส่กระถางใหญ่นี่จ้ะแล้วทีนี้นะปอมเอามาขยาย ขยายขยายลงกระถางแบบนี้เนาะแล้วทีนี้นะปอมเอาปลูกเพิ่นบ่เบิดก็เลยทิมเพิ่นไว้อยู่ตรงนี้ก็เลยใหญ่ก็บ่ได้ลกเพิ่นออกเนาะแล้วก็จะมีกระถางนี้ถามเนี่ยจ้ะว่าอันนี้น่ะ มันแม่นใบแบบว่าใบมะเขือเปราะอยู่บ่จ้ะหรือว่ามันเป็นใบมะเขือเอ่อมะเขือพวง ปอมบ่แน่ใจเลยอันนี้ มาจ้ะเดี๋ยวเฮาสิมาเก็บอันนี้กันก่อนเนาะก่อนเฮาเราตัดใบมะเขือ หมากเล่นหมากเล่นก็คือมะเขือเทศเนาะจ้ะ เก็บมะเขือเทศมะเขือเทศอันนี้นะ ปอมปลูก ปอมปลูกตั้งแต่สปริงเด้อจ้ะฤดูสปริงนะทุกคน ฤดูสปริงแล้วทีนี้น่ะ มันน่ะ ใช้เวลาแบบว่านานโดนแห้ง โดนแห้งแต่ก็คุ้มค่าอยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นดกอ้าหล่นละ เพราะว่าเพิ่นดกอยู่นะ ผมเก็บกินนี่รอบนี้รอบที่สามแล้วจ้ะอันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมเก็บ แล้วก็จะ เอาเพิ่นออกละ เพราะว่าเพิ่นบ่ออกหมากให้แล้วจ้ะ เก็บให้เบิดเลย เก็บให้หมด จะม้างเพิ่นออกแล้วก็สิไปเอาต้นถั่วพูจ้ะ ไปเอาต้นถั่วพูมาใส่ค้างเพราะว่าถั่วพูกำลังเป็นหมาก กำลังเป็นดอกบ่ทันเป็นหมากดอก หมากถั่วพูนะจักเป็นหยัง อัน เป็นดอกมาแล้วก็มักหล่นจ้ะ โอ้ย พุ่นได้ตั้งหลาย แล้วก็จะเก็บให้เบิดเลย เก็บให้หมดเลย ตำส้มตำบ่หวาดไหวเลยจ้ะ ถ้าเกิดว่ามันไผอยู่เวอร์จิเนียนะ ถ้าอยู่แถวเลสันน่ะ มาเอาไปตำมะฮุ่งเด้อจ้ะ มะเขือปลูกสดๆจากสวนเลย ตำมะฮุ่งแซ่บคือหยังนี่ นี่ต้องก็เก็บ เก็บเอาให้เบิดเลยเด้อ หลังจากที่เก็บมะเขือเทศเฮาออกไปเบิดแล้วก็มะเขียวๆก็เก็บไปเบิดเลยเด้อค่ะ ก็จะมาฮื้อออกเลย ฮื้อต้นมันออกเลยจ้ะ เดี๋ยวปอมได้ถุงละ แล้วก็มา ปอมจะเอาออกให้เบิดเลย <laughs> ยังมีอีกหน่วยหนึ่งจ้ะ เก็บกันเด้อ พื้นไม้อันนี้นะเป็นพื้นไม้เก่าเด้อจ้ะ แล้วทีนี้ สามีปอมนะเพิ่นจะรีโนเวทเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว แต่ว่า ปอมเป็นคนขอว่า อยากเอาไว้ปลูกผักก่อน เพราะว่า ปลูกผักแล้วรดน้ำผักแล้วพื้นก็พังคือเก่านะนะ ขอปลูกผักก่อนอีกจักสองปีสามปีผมขอเพิ่น ตัดออกจ้ะ อันนี้เอาไว้ ขึงอันนั้น เขื่อมันบ่ให้มันตกนะ นี่ มันเป็นไหม อันนี้ยังบ่ได้เป็นหมากจากเธอดอกจ้ะ แต่ว่าเอาออกเถอะ เพิ่นบ่งาม ต้นไม้ ต้นไม้มันหงำ ฮะ เป็นอะไรบัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นอย่างนอกบัดนี้เนาะ ต้นฝรั่งน่ะนะ โรสแมรี่บ่คะ เห็นเขามีก็ยังมีน้ำเขา แต่ว่าตั้งแต่ปลูกมานี่น่ะ บ่เคยเก็บไปกินจากเธอจ้ะ แล้วกระถางอันนี้น่ะ มันมีต้นอีหยังก็บ่รู้ออกมานำทุกคน <laughs> ผมจะเอาออกเด้อ น่าจะเป็นต้น อืม น่าจะเป็นต้นหมาก หมัก ฟักทองบ่ หรือว่าต้นอีหยังก็บ่รู้เอาออก ออกทิ้งเลยอ๋อผมรู้ละว่าเป็นหยังเพิ่นคือขึ้นอยู่นี้เพราะว่า กระถางนี่น่ะ เคยปลูกเคยปลูกเพาะเมล็ดก่อนค่ะแล้วทีนี้น่ะเพิ่นบ่ขึ้น เพิ่นบ่ขึ้นนี่ เม็ดอันนี้ เพิ่นบ่ขึ้นแล้วล่ะผมก็เลยเอาโรสแมรี่นะมาปลูกทับเพิ่น แล้วบัดนี้เพิ่นขึ้น <laughs> ตุย นี่ผมจะเก็บอันนี้ไว้ เบิ่งความงามทุกคน แต่บ่เคยตัดไปกินเลย มาเรามาจัดการ มะเขือเทศกระถางที่สอง ได้กินน้ำย้อนอยู่ ตำมะฮุงกะแซ่บ ซื้อกินกับบ่แพงปานใดหรอกจ้าแต่ว่า <laughs> มันบ่แซ่บส่ำปลูก <laughs> มันบ่ยากส่ำปลูก ซื้อกินมันง่ายเกินไป อย่างเราต้องปลูกเองอ่า เบิ่งนี้ ยังมีย้อน อันนี้ <laughs> บ๊ายบาย ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ ตอนนี้นั้นเหงื่อแตกซกๆเลย เดี๋ยวขอกวาดสักหน่อยก่อนจ้ะเพราะว่า ขี้ดิน ขี้ดินมันคุ เหยียบไปเหยียบมา เดี๋ยวเปื้อน <laughs> จริงๆก็เปื้อนแล้วล่ะ โอ้ย กวาดพอนั้นซื้อๆดอกแล้วแล้วจังคัดพื้นที่หลัง ต่อไปปองจะมาจัดการต้นมิ้นจ้ะต้นมิ้นอันนี้น่ะ ปลูก บ่เคยกินจักเทื่อจักสิเอาไปใส่หยัง จักสิเอาไปกินกับหยังเนาะก็เลย ปองคิดว่าจะตัดออกเลย แล้วก็มีสองแบบมีแบบนี้นำ นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่ง นี่ อันนี้ก็เป็นกลิ่นของมิ้นท์คือกันเด้อจ้า หอมหอม ก็จะตัดออกเลย มันอาจจะแตกใหม่ นี่ แล้วก็อันนี้ อืม เก็บไว้ดีบ่เนาะ เก็บไว้สักก่อนเนาะ เอาเก็บไว้สักก่อน <laughs> ปอม ปอมเปลี่ยนใจแล้วจ้ะ คิดว่าน่าสิบ่เอาต้นมะเขือพูมาใส่ตรงนี้ดอก สิเอาอันนั้น ผักตำลึง มีต้นผักตำลึงอยู่สองต้น ผมจะเอามาใส่ ผักตำลึงกะ กำลังแตกยอดงามงาม โอ้โห ฮ้อนแห้ง บักพริกต้นนี้ปก็จะตัดทิ่มเลยจ้ะ เพราะว่า มันเปลืองพื้นที่เนาะ ปอมีมาคิดหลายต้นแล้ว แล้วทีนี้นะเบิ่งทรงก็คือสิเพิ่นคือสิบ่งามน่ะนะ ก็เลยจะตัดออก เก็บหมากเพิ่น ออก เอาไปใส่แกงอ่อม <laughs> แล้วก็ตัดออกเลย อืม อันนี้ อันนี้คือต้นมะพริกไทยเฮาได้นี่ แต่ว่าบ่มีแล้วต้นนึงเอาออกเลย อืม เอาออกเลย ฮะ ทุกคนคะ ตั้งแต่เช้านี้เนาะที่ปอมถ่ายที่ปอมเริ่มต้นถ่ายคลิปแม่นบอกก็จะประมาณตอนเช้าเด้อจ้ะประมาณเก้าโมงสิบโมงเก้าโมงเกือบสิบโมงนี่แหละจ้ะแล้วตอนนี้น่ะเวลาบ่ายโมงแล้วปอมน่ะเฮ็ดงานสากันแล้วค่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลย คือหลังจากที่รื้อต้นมะเขือย้ายต้นผักตำลึงมาก็คือแบตกล้องเบิด <laughs> ก็เลยเอาไปซาร์จพอเอาไปซาร์จแล้วเฮ็ดงานเพลินเลยจ้ะบ่ได้ไปเอากล้องมาถ่ายต่อเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวน หลังจากที่ปอมเฮ็ดแบบว่าตัดใบตัดแต่งอีหยังแล้วเบิดแล้วเนาะจ้ะกะมาเบิ่งว่าในสวนปอมนะมีหยังแหน่ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่เนาะ ปอมก็จะปลูกต้นมะเขือ ปอมตั้งใจว่าปลูกมะเขือเปราะเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ออกดอกจักเทื่อคล้ายๆมะเขือพวงเลย <laughs> แล้วอันนี้ จะเป็น ปอมไปได้ต้นเอ่อต้นหยังฮื้อทุกคนที่เขาใส่แกงหน่อไม้น่ะนะผักสะแงงนาจ้ะผักสะแงงนามาจากร้านเอเชียเนาะปอมก็เลยเอามาแช่น้ำแล้วเป็นฮากเด้อจ้ะมีฮากเด้อนี่นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือปอมก็จะปลูกลงดินละ นี่ นี่ก็จะเป็น ผักไผ่ผักแพรวเนาะ นี่อันนี้ตั้งแต่ต้นคลิปปอมก็เอาให้เบิ่งและอันนี้ แล้วก็จะมีนี่ อันนี้เป็นพริก อันจริงๆแล้วปอมไม่ได้ตั้งใจซื้อมาเด้อจ้ะพริกอันนี้นะ สามีปอมเพิ่นบอกว่านะอันนี้นะมันเป็นพริกที่เผ็ดแห้งได้เป็นเผ็ดอีหยังของเพิ่นก็บ่รู้เพิ่นอยากให้ปอมลองปลูกปอมก็เลยซื้อมาปลูกแล้วก็มีหน่วยแล้วเด้อจ้ะมีแล้วก็มีดอกหลายหลายติดดอกดีดีค่ะ มีใบบัวบกด้วยนะทุกคน นี่ ตัดไปกินกับป่นปลาทูสองสามเทื่อแล้วจ้ะ แล้ว <laughs> นี่เลย อันนี้จะเป็นทั้งทั้งเบิร์ดที่ทุกคนเห็นในกองตอนนี้ก็คือ ผัก ใบกะเพราเด้อจ้ะใบกะเพราข้างล่างนี้ปอมเป็นเพาะเองปอมเพาะเองในหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าอันนี้ ปอมซื้อมาจ้ะ สองต้นนี้เพิ่นจะแก่แล้วเพราะว่าปอมซื้อมา ส่วนอันนี้ก็กำลังใหญ่เนาะ ตัดยอดไปเธอนึงละค่ะตอนนี้กำลังสีแตก กำลังสีแตกนี่ ตรงนี้ที่ต้นคลิปปอมฮื้อต้นมะเขือเทศออกไปปอมก็เลยเอาผักตำลึงมาใส่เนาะจ้ะ <laughs> อันนี้ ปอมไปได้มาแปดเหรียญเด้อค่ะ ต้นละแปดเหรียญอันนี้มีสองต้นเนาะใบมะกรูด ปีที่แล้วปอมมีต้นมะกรูดต้นใหญ่ๆแต่ว่าตายละ จักเป็นหยังสงสัยรดน้ำหลายโพดค่ะ อันนี้ พริกหยังน้อเผ็ดเผ็ดเด้อค่ะ พริก บ้านเฮาก็น่าจะฮ้องพริกกะเหรี่ยงบ่หรือพริกหยัง แล้วก็จะมีพริกอันนี้ พริกอันนี้โบเผ็ดแห้งค่ะ มีสองกระถาง หนึ่งกระถาง สองกระถาง แล้วก็ผักอีตู่สองกระถางค่ะ มีมีสิ่งที่แบบว่าภูมิใจนำเสนอแฮงทุกคน นี่เลยพริกหวาน <laughs> บ่คิดว่าเจ้าของจะปลูกได้คือแบบว่าหน่วยใหญ่แฮงเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอามือไปแตะ นี่ แบบว่าหน่วยใหญ่แฮง นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือก็กำลังเป็นดอกนะนี่ เป็นดอกแล้ว ถั่วพูค่ะบ่ได้ธรรมดาเด้อ ปีนี้เป็นปีแรกที่ปอมปลูกมักถั่วพูค่ะ แล้วก็นี่เลยน้องเป็นดอกแล้วนะจ๊ะ แล้วเป็นเป็นหลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ยังบ่ติดจักหน่วยอยู่เพราะว่าเป็นมาก็หล่น เป็นมาแล้วก็หล่นเนี่ยนี่ อุ้ยกล้องบ่โฟกัส เดี๋ยวเด้อเอาให้เบิ่งเอง นี่ เป็นดอกหลายอยู่ค่ะ กะจะประมาณนี้เลยค่ะ สวนระเบียงบ้านของเราปีนี้เนาะ เดี๋ยวถ้ายังใดกะ เดี๋ยวปอมสีพาครั้งหน้าเดี๋ยวปอมสีพาทุกคนนะลงไปเบิ่งผักที่ปอมปลูกไว้ข้างเฮือนเด้อจ้ะ ข้างเฮือนแล้วคืองามแฮงกำลังงามเลยจ้ะ มีตะไคร้ มีต้นพริก แล้วก็มีต้นมะเขือ เดี๋ยวยังใดเดี๋ยวปอมซีเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวเกินไปแล้วเนาะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย